โอ้ สบายดีป้าลุง ดูหน้ามันทำสิ
สบายดีป้าลุง
ดูหน้ามัน
นอนสบายดีกัน
เห็นยังเลยนะ บาดเอ้ย สบายดีป้าลุงเดี๋ยว
ถามอายว่าอายกินข้าวแล้วบ่ ไปห้องผัวชิ้น ทุจ้ากัน ทุจ้ากันนะ มักคักเนาะหมวกนี่เนาะ
หมวกบ่นะ
หมวก
เออ
เอาละ คอยได้โดดไปปันกบแล้วบัดไห้อะค่ะ ไปโลดละ
อีหลาได้หมวกงาม ไปเบิ่ง
แม่จอย
โอ้ย น่าสิได้แต่เมื่อคืนนี่อันนี้เนาะ
แม่จอยเพิ่นฝากมาให้
อันนี้ก็แม่จอย
นั่นก็จอย นี่ก็จอย
เบิ่งอ่ะ อ๋อฮะ คักอะไรนี่
เฮ็ดบานค่ำบ่เอ้ย
น่าสิได้แต่เมื่อคืนนี่ ตัวสิไปเอายังอะนะ
เดี๋ยวเห็นพลอยเด้ เพชรเห็นพลอยในเคสโทรศัพท์
บ่ลูก
แบบ เอ้ย อย่าเบะซบใส่กล้องบ่ลูกนะ
เบิ่ง
บ่ได้งามแน่นะ
ดูหน้ามันทำสิ ดูหน้ามัน คือใส่หมวกเป็นแต่ช่างแท้
มึงเนี่ย เออ
งามแท้นี่ อุ้ย อุ้ย ตัดหูดังไว้เลย
ชอบตูด
เอ้ย ดูปากกันดิ ดูปากกัน เฮ้ย กระจายเฮ็ดหมาหน่อย อีตาบุญตุ้ยนี่ ฮะ ฮะ บ่ ยืดห่าง
บ่ ได้หลาย พอบุญเป็นเมื่อคืนนี่
ตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง ที่ว่าพอบุญเด็ด ดึงตึงดึงดึงดึง พอบุญพอดเพื่อนอิหยังลูก ฮะ
คือกวนเรียกดิ
เอ้ย ปากเกิดเลย <laughs> ชักสั่งไอ้เจ้า
เมื่อคืนนี่น่ะ ก็เพิ่นสิฮ้องนี่ ข่อยย้านเพิ่นอยากไปดิ้นซะแล้วเด้อ
นั่นฮ้องกอดกอดกันหันเนาะ
แม่น ว่าคือสิแม่นข่อยเมืองนะ
เบิ่งนี่ อันอยากไป
อยากไปดิ้นซะแล้วเด้อ อุ้มแล้วก็บืนดาวดาว ข่อยแบบ
ว่า
แม่นั่นก็พักหน้าแม่ออก
เห็นว่าชูข่อยนะ เพราะว่าอีนายอัน
ไปแล้วคน
อีนายอันนั้นเราอยู่อัน เราอันมัดผมเราก็จุกๆคักๆซะเนาะ ห้วย ข่อยว่าอย่ารถว่ะ ข่อยย่ามันดึงผมเพิ่นอยู่ ว่า ตึงตึง ไอ้ทิพย์ยังบ่มาอยู่ ไอ้ทิพย์
นอนอยู่ไสวะไอ้ทิพย์
อันอยู่เฮือนหมู่พุ่นแหละ นั่งอยู่กับหมู่เด้
ลุงว่า
ชวนมาบ่มา
หาบ่เห็นนะเฮ้ยว่ะ หาเซเลอร์ก็บ่เห็น โอ้ย ให้หลานเบิ่งหมอลำเรื่องแน่ว่ะสักมื้อว่ะ
อัน
เบิ่งเลยเบิ่งลุงน้องเวทว่าคืออีตีแต่ว่าคือปากกระจอดอยู่นี่ว่ะ
อันตะกี้นั่น แต่หัวแรงนั่นบ่ใส่เสื้อแขนยาว บอกว่า เอ้า ตัวเมือเฮือนกินนี่ตัวคือบ่เปลี่ยนใส่เสื้อแขนยาว ฮู้บ่ตอบได้ เฮาบ่ฮู้ บ่ฮู้หยังนะวะ
บ่ฮู้ว่ามันสิหนาวบ่
เออ ก็สิประมาณนั่นแหละ แต่ว่าอีช่างอันนี้ เห็ดบานคำเจ้านี่ บอกนี่มันชื่อชมชมโอ้ยคนขักกะเลียเรา
แล้วก็มึงคือกันเนาะ
เออจะมันคือ
แล้วก็มึงคลิปคือกัน
ว่าอันนี้ไม่จอยชื่อไห้ก็จะมันคือนี่ ตาย
แม่มาจอยนี่แม่จอยมีวะ
ไอ้มีจอย
แม่มีจอย นั่นแม่มา
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
เพิ่นให้นะ
หายบ่
ฮะคิดว่าชกงอเพิ่นแม่แล้วได้
หายบ่
โอ้โห โอ้
เอา
โอ้
อ๋อ อ๋อ
โอ้
เบิ่งว่าสิเฮ็ดให้ซอยเหลือเจ้าของเด้อ มันฮ้อนบ่ลูกเอาออก
เอาออกซะหมดนะลูกมันห่อน
งามแท้
เดี๋ยวสักหน่อยแม่สิเปลี่ยนเสือนั่นให้
หมวก โอ้ยสิกินตีนอาบัดนี้เชื่องไว้ก่อน
เสือมันตีมีตีงามเลย <laughs> มีตีงามมันเชื่อไหมเนาะ
ค่อยไปแน่อย่าโดดดงโดดดงหลาย
โดดไปคือกบนี่เลย
อืม
เห็ดปุ๊บไปแล้วหน้าตัวเองมุบลงในให้ไป
น่ะ หน่าโดดไปดิ
เมื่อวานนี่กะจุดไปหาประตูให้กวกตอนเช้า ตัวเองเฮ็ดเองว่า เฮ็ดไปซี่ได้แล้วก็ปุ๊บไปวัดเดียวเลย
เพิ่น
มือตัวว่าเฮ็ดยังบ่เป็น
ยังงานง่ายบ่เป็นนะ เอ้ยก่อนเบี้ยว เบี้ยวทั้งนั้นเบี้ยวทั้งนี้เอง ทั้งนั้นก็หัวสัตว์ตัดแล้ว เอ้า เบิ้ง
ธรรมชาติของเพิ่นดิ
ธรรมชาติแล้วนี่ธรรมชาติแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็นั่งก่อนนี่ ซ้ำไงดิ กบเด้นี่
กบโหลดพังมาเฮ้ยนะเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เตรียมตัวโหลดพังมาเฮ้ย
เอ้ยฮันเด
กระลาดที่ชู่ไว้พุ่นเบิด อันนั้นนึงมื้อเช้าใจดึง แม่ปล่อยคลิปกันเด้อว่ะ
เรียบร้อย
แม่นางหันดังใส่คือสิบ่ตกดอกว่าทางนั้นก็กั้นนี่ก็กั้น มานี่ปึ๊ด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 กองหยะอยู่ จะไปเอาตอนใด
ว่าดอกเก่งเลยฮะ บ่ ดึงกระดาษทิชชู่ทิมเบิดบ่ บ่ว่า เอ้ยเอ้ย
อันปักไผ่อันใกล้อันก็มุดโฮเนี่ยเบิดอ่ะ
เออว่าสิไปหาซื้อปลั๊กไฟอยู่นี่ปลั๊กไฟก็
มุดโฮ
ปลั๊กไฟก็ขาดเบิดสอง
นั่น ขาดบ่ได้ติ
ขาดได้ตรงหู
ดอกไผ่นี่ก็ มั่วๆอย่างมันขี้ฝุ่นจับมันบ่ เป็นเสาๆ
คนเก่งได้นี่นะ แห้งขนาด รวมชุกหน้าคอยชุกหันเอาหันเอาตอนอันที่คอยอุ้มเพิ่นเบิ่งหมอลำมันเด้
ตอนครั้งแรกนะมึง
เบิ่งเด้อพอนั่นสุกข่อยจนปิ้นเราคอยย่านมันดึงผมมีได้นะ <laughs> เฮ้ย
แล้วก็แม่อุ้มออกมาแบบ
ห้องกวกเขาดิ
มันสิมีสไลเดอร์เลยท่านน่ะ
อืม
แม่ปะตะกะอื้ออื้อผักหน้าแม่นะ
<laughs>
ตอนท่านได้เห็นเอ้ยพานตอนเข้าไปดอกนั่นน่ะ จึงออกมากับพ่อเพิ่นนะ
เออ อย่างนั้น
แล้วก็
สิไปเอากระเป๋าอาบ่นะ
กินนมอยู่กะตีหน้ามือหั่นแหละอื้ออื้ออันเฮาอุ้มเมียนอยู่กะ
เป็นยังสิไปเอากระเป๋าอะไรนะ ไปเอาลูกไปเอา
ดื้อแล้วเจ้าใหญ่ยังดื้อว่ะ
อย่าไปทางข้างได้บ่นี่ ไปทางหน้าบ่ได้ไปทางข้าง
เพิ่นหาพิธีของเพิ่นเด้
ไปทางนั้นแล้วบ่นี่ฮะ
ค่ะมันก็บ่เห็นแหละตีคุงเลยค่ะ
ฮะ ได้เฉยเลย ช่าง ไปไป
หึ หึ
ไปอันไปทางหน้าบ่ได้ก็ไปทางข้างใช่ได้
หึ หึตัวอย่าดึงในกลัว
เออมักดึงใช่ได้หมดตุ่มมัน
ดีดเอาดีดเอาที่จะขาดไม่ได้ได้นะ
ตีดัก ตึ้ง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 
ย่า
อ่า
เห็นว่าตัวเห็ดแห้ง
อืม
เห็นยังไงตีมือแม่
เอ้ย
เมื่อยแล้ว
เอ้ย
เมื่อยแล้วดอก
เมื่อยก็เศร้าเมื่อยกว่าแหละเอ้ย
บัดลุกกับบุบะบัดเดียวแบบคนมาเลยแพงอย่างนะ
คนบ่แพงตัวเจ้าของ
เห็ดสั่งก็เห็ดแห้ง
ละ จะจึงตึงตึงจะจะจึงตึงตึงจะอ้าเหรอจะจึงตึงตึงจะจะจึงตึงตึงจะ
เย้ ยิ้มปากก็ลุกก่อนนี่ยิ้มปากก็ลุกผู้เดียวอ่ะ
จะจึงตึงดึงจะยุงจูบบ่คือยุงจูบบ่ยุงจูบบ่
ยุงจูบนอนอย่างนี้แล้วคือว่านอนขอมหนาแล้วไปจูบตอนไหนได้ยุงก็ว่า
อันบ่เห็นบ่ไอ้วิวนะไอ้วิวอ่ะยุงในเฮือนเพิ่นเด้ ยุงจูบมันสิดื้อหลายนี่นะ
ตอนมาเนี่ยก็
บ่
เอ้ยวิวขึ้นมาแล้วตอนมา
ตอนไปหานะสุดท้ายอยู่น้ำไผจ้ะ
แล้วก็ อยู่น้ำปลาตาคือว่า
บอกอยู่อยู่น้ำปลาตา ว่ากะอันนั้นก็นอนเบิ่งเห็นแล้วจ้ะ อยู่น้ำปลาตา
ไอ
แต่ก็ตกใจว่าถึงว่าโอ้
มาแล้วก็หอมน้องหอมยังมัสนานอนแล้ว ได้ลูกจ้ะ อย่าให้มาอุ้มเลยให้มาอุ้ม
มาพี่มาพี่ไป
ให้อาท้องอุ้มไป
บาดเอ้ย วาสนาจ้าจืน
ไปให้อาท้องอุ้มไป ไป
นี่
ให้อาท้องอุ้ม
มาเลย โอ้ย
เฮ้ย เมื่อแม่เราคิดกันแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหันมาทางนี้
มา ลงคอยอยู่
เฮ้ยเก่งเก่งเก่งก็ดึงผาไว้ได้กันเอ้ยดู
ลงคาอยู่
อุ้ย อุ้ยคนเก่งไหนนี่ เออเนี่ยมึงไอ้พาน่ะ
เฮ้ยวิทย์อูแล้วไป
ไปดูไอ้พาไป
วิทย์ให้พ่อยังได้ไป วิทย์ให้เอ้ยพาไป
ไป ไอ้พาเออไอ้พานอนไหม
เออเอ้ยพาไป ไป
ไปเออไอ้พานอนไหม
ไป เออตีโดด
ไอ้พานอนเด้อ
อย่าให้มึงอุ้มได้เลย
มาพี่มาพี่มา
อย่าเพื่อนในอายอุ้มนะ
มาพี่ มาสิอุ้มมา มา อย่าง
นะ
เดี๋ยวไอ้พานะ
เบิ่ง6 เดือนยังข้านมาได้อยู่บ่6 เดือนนะนี่6 เดือนได้นี่บ่
6 เดือนวันที่12นั่งสิเด้อลูกอ่ะสวดมนต์มาดิทุจ้ากันทุจ้าปะลุง
เมื่อวานนี่เด้ฮอดเมื่อวาน
ทุจ้า งามงาม
งามงาม
ทุจ้าเออไปสิ
งาม
ไปเคย ทุจ้า
ถือจ้า
เออทุจ้าแล้วลูกทุจ้า
เฮ็ดเองอยู่ลูกเฮ็ดเองอยู่
จ้าทุจ้า ทุจ้า อืม ทุจ้าแล้วทุจ้างามเลยลูก
ตีนะตีนะ
ทุจ้า
โอ้โหตีมืออะโอ้
หน้าหลานนี่ ทุจ้า เบิ่งเบิ่งอาสิเอาแขนเสือออกนี้ว่าแต่อยากตีกันไร
อืม
อย่างเงี้ยสิไปใช้สิไปใช้
ใช่ลูก
ได้ ทุจ้างามใครอยากได้ เบิ่งเนี่ยทุจ้า คนไปช่างอันขี้ดื้อแต่น้อยแท้เลย จับมือ จับมือไปใช้ให้อุ้มนี่
ฮ้อนแล้วมื้อนี้เนาะ
เอ้ยจู
บิดบุญแล้วก็ฮ้อนแล้วไปลูกไปไปไป
จู เบิ่งแน่ จึงเจ้า ตะจึงจึงตะจึงจึงอ่ะก็เต้นคือพอบุญนะจึงตะจึงจึงจึงตะจึงจึงที่บอกพอบุญเต้นนะ
เต้นอยู่ บอกว่าบุญเต้นป่วน
จึง ตะจึงจึงจึง
คือป่วน
ว่าไปเชียร์หน้าห้านคือพอบุญบ่ จึงตะจึงจึงจึงตะได้ อ่ะอ่ะเต้นให้ป้าลุงเบิ่งไงอ่ะ คนเก่งเนี่ย เต้นเองเด้อ เต้นเอง ดึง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 หน่อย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 อ๋อ หน่อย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  เด็กหน่อยรู้จักเนาะพอหน่อยหน่อย อ่ะหน่อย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 อ่ะ หน่อยหน่อยห น้อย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 เด้ น้อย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  น้อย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 เอามือใหญ่ๆนะ อ่ะจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคั่วปูทะเล อ่ะจับปูดำเรือมือน่ะ น้อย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 นะ โอ้ย น้อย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  น้อยน้อยน้อย น้อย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 ใช่โทรหาตู้จอยอยู่บ่
บ่ได้โทรหาเราตื่นชวนครับ
นอนได้ตู้จอยป่านนี้เนาะ ไม่ได้คุยหรอก
เออห้องหาตู้บ่ลูก
ห้องตู้จอยไหม
หลากินฮอดอยู่เด้อ
ทุจ้ากันทุจ้าทุจอยกัน
หลากินฮอดอยู่เด้อ เออ
ทุจ้ากันทุจ้ากันทุจ้าทุจอยกัน ทุจ้าแล้ว ทุจ้านะ
หลานตื่นช่วยค่ะบอกมันสู้ไหม
ถ้าทำอยากเห็นนะจับมือเขากันจับอะไรตรงนี้แข็งแกร่อยู่
กี่เลยกี่บัน
จะกินนะ ทุจ้าได้ไหม
รู้จักปะ
ทุจ้าทุจ้ามึงนะทุจ้า
มันแข็งอะลูก
มึงเนี่ย ทำมือนั่นมึงเนี่ยเฮ้ย จับเข่าไม่ได้ไรถ้าเพิ่นบ่อยากเห็นนะ ใช่ลูกใช่ เสียงฮิตบ่ คุณนะ จับตีนคือว่าหลาน ไอ้ทิดเอ้ย ไอ้ทิดเจ้าคือบอกไปซ้อมเถอะลูก เอาไปที่แม่จ่ายเงินให้ดอก ไปนอนใช้คืนนี่นะ นอนนึกว่าไปนอนน้ำบ่อลำเรื่องนะ
ม่วนมาฮะหมอลำเรื่องนะฮะ
มาหาน้องแน่แน่น้องนี่
ม่วนว่าบ่สอนสิป้าพักแม่ป้าบ่ได้เมืองจักเป็ด
ตึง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  ตึง
บักหลาบ่ได้ให้น้ำเพิ่นบ่ลูก
ถามไอทิดดูไอทิดเบิ่งหมอลำเรื่องม่วนบ่ ห้องก่อนห้องไอทิดก่อน ไอทิด ไอทิดกินข้าวบ่บอกดิ ไอทิดกินข้าวบ่ กินข้าวบ่ฮะ โอ้ยถามลูกก็ได้ ฉันถามหัวเข่าเจ้าของ ไอทิดเอ้ย กินข้าวบ่ไอทิด ไอทิด
ห้องลงไป
เฮ้ยไอทิดนะเอาส่งมัดแอวไงไอทิดนะ ใส่ส่งคือเด็กหน่อยคือตะเกิก เอาไปใส่เอาไปให้เพิ่นใส่ให้ดิลูก เอาไปให้เพิ่นเปลี่ยนให้ดิ ฮะ เออเมื่อยกันผัดตอนเช้าเมื่อยพุ่นแหละ เหนื่อยแล้วเนาะจะนอนเนาะ เบิ่งหมอลำเรื่องชอดแจ้งได้บ่คืนนี่บ่
เฮ็ด แจ้งบ่หาม
เก่งกะดิแม่ยังเงิน10 โมงแม่ก็มาแหละ ไปชวนมาบ่ยอมมาเฮ้ย
ไม่ไรออกมาเนาะ
เจ้าให้เงินมาเท่าไหร่คืน
50
เฉพาะเงินแม่ก็140,000แต่พอนี่บ่ฮู้พอนี่
ใบจะหายเพิ่นหลายเทื่อแล้ว ใบเพิ่นไปยังวะไปก่อนเด้อเปล่า อยากได้เงินแหละว่ะ <laughs>
เอา
เจ้าจะบอก
ตอนนั้นมาน้ำข่อยอันที่ว่ามาเอาเสือนะเบิดได้เงินแสนนึงนะ ยังลูก กินบ่ข้าวนะ ฮะ ลูกข่อยเสียเขาอยากน้ำใช่เจ้าเมื่อคืนนี่เจ้าว่าสิกินข้าวอ่ะ เจ้าตุ้ยแล้วเจ้าชิรอเจ้าว่าสิกินข้าว
คือบอกกินดิ
ถ้าบ่กินข้าวกับมาม่าต้มกินโลดด้วย มาม่านะมักลวกกดน้ำร้อนแล้วก็กินที่ละห่อบ่อิ่มก็เอาอีกสินะ
จะข่าวเฮ็ดแม่นเพิ่นก็บ่กินนะ
ถิ่มชื่อเลย
เพิ่นบ่อยาก
แบบว่าโดดจะกินเท่านึงนะ
เพิ่นอยากแห้งคือข่อยห้อง
เออแม่น
กินข้าวบ่ฮะกินข้าวบ่แต่เพิ่นอยากแห้งอ่ะยังอ่ะเออ
ถ้าอยากกินข้าวแห้งแหละเออแม่น ถ้าว่าเห็นว่าเมื่อวานนี้มากินอยู่บ่ มาเตอเอาค่อยฉันเนาะ อันตอนเช้าแหละที่เจ้าห้องมากินลาบชิ้นแหละ
กินมาละกินเร็วเนาะ กินประมาณ2-3ค่ำนี่แหละ
เออเขาบอกว่าไปกินข้าวอะไรกินยากินยาครับแม่ เพราะว่ากินชองยำข้ามก็ได้
ประมาณ2-3ค่ำนี่แหละ ถ้า กินเออแซ่บเนาะอัน ข่อยเอาผักยาทิพย์มากินผักได้ป่ะ เออรู้สึกแบบประมาณรู้2-3ค่ำเนี่ยเอาห้ามอิ่มแน่น่ะรถย่างไปเลย
กินจะค่ำแม่เพิ่นว่ากินชองชามค่ำก็ได้ว่ะ ไปแม่ไปข่อยโอ้ยเบื่อข่อยเหาะมาให้นะ เขาบอกว่าไปนี่ไปนี่ป้าไปเจ้าเสียเงินให้มึงแน่ละไปกินข้าวเราไปว่ะ เหาะมาง่ายๆ
หายตอนเว้นก็เบิดตอนเว้น
ไปไม่ลูกไปแม่ว่ะกินจะค่ำเพิ่นว่ะบอกเออกินชองชามค่ำก็กินว่ะ จังยอมมาได้นะ ไปแล้วก็เอายาเพิ่นกินได้เพิ่นสูบน้ำมูกกิ๊กๆเนาะ บอกเป็นวัดอำเภอเล็ดบุญได้ป่ะ ใช่หรอใช่
แล้วเห็นนางตุ้มปากจูดดูดิ
ตอนแรกใส่เสื้อแขนสั้นส่งขาสั้นโอ้ยว่ะเจ้าขึ้นเฮือนกินนี่เจ้าคือบ่เปลี่ยนว่ะเฮาบ่ฮู้ว่ะ บ่ฮู้หยังบ่จัก แบบเรื่องหยังนะแบบบ่อยากเว้านะ บ่อยากเว้าไปต่อนะจักแนวใด พอก็เลยว่าอย่างนะ มันชั่วชั่วคือแม่มันเพิ่นว่าโอ้ยด่าตัวเองก็เป็น เนาะหาเรื่องให้หมูดาวเลย เนาะว่า เอาตัวนะ
อาบน้ำอยู่บ่วะอาบกินของตัวนี้วะ
เบิ่ง เบิ่ง
บ่เพิ่นว่า
เบิ่งแต่เชื่อได้ เนี่ยเบิ่งแต่เชื่อได้
บ่มีหม่องอาบโอ้สัวแท้ว่ะ
ปานอึกดิ
บ่มีเสื้อใส่เมื่ออาบไว้เพื่อนน่ะว่าใส่ก็เสื้ออ้ายหั่นว่ะ บ่
เนาะนาง ตัวที่ข้านอาบก็ว่าได้ก็ว่าปกติเปียกอาบอยู่แล้วมันเย็นนะ มันหนาวก็เลยได้โอกาสเอ้ย
มึงแม่ให้นี่เพิ่นนั่นเพิ่นก็หัวแอ๊ะเนาะนะหยอกเพิ่นเนาะนั่นๆๆมันหอมเพิ่นว่า
ไอ้มัน
หอมตายช่างว่ะ
ดี เบิ่งโดดมันเน่าให้กว่าอย่างนั้นนะ เบิ่งเสือให้กว่าพากินอยู่ บิดออกมาคือสิมีแต่ขี้ไก่ อะไรล่ะ ป่านนั้นยังว่าหมูอันบ่เต็มอยู่ ร้อนพุ่นแล้วข่อยยังบ่เต็ม
ร่นสะเอิงดิ
ร้อนเสอิง
บ่เตรียมสะเอิงไง
เอานาง พี่บ้าก็สะเงาะเนาะนาง ร้อนอันนี้ก็ได้ร้านสะเงาะอันนี้ก็ได้
บ่อมมือยาลงมา
ให้ได้จังไงคะ
เอ็มบ่ บ่อมก็ยา เนาะ เนาะ เอ็ม
ของปลาลงบ่อน ไม่จอยเฮ็ดนะลูก
มันแข็งไงลูก
ไม่จอยญาติอีหลานะ
ก็เอามือท้อง
จับ จับเฮ็ดยังน่ะ นับบ่นับนิ้วมือบ่
มาซีก็เพื่อมาซี
จับหัก โคตรโพ อ๋อหยิก
หน้าพอเพิ่นบ่ายแล้วนี่ลูกสาวเพิ่นได้พูด
ว่าคือดีเด้ที่มันเบิ่ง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 มือกระโปรงอายเนี่ยน่ะอายเพิ่นได้น่ะ
อ่ะ
มันจับเลยจับหัวเนี่ยมันหนุ่มพูดแล้วกัดสุกเข้าไปแล้วตอนเพิ่นนั่น
ทำไมจะดึงคล้องข้างเรื่องหน้าพอเพิ่น
บ่ได้แพงตัวเองเลยนะ
แม่เนาะว่ะ ไปกินก็สิว่าเมียตีแล้วเนาะว่ะ เน่าแล้วเนาะเมียนี่ว่ะ
แม่ไม่ใช่นี่เพิ่นก็บอกให้เมยมาเอากวดเอากวดมัน ผมมา
ไม่หรอกเนาะ
เล่มเล่มอยู่โอ้ยล่ะ หิวข้าวแต่เช้าเช้า
คนเฒ่าบ้านเฮาคนก็หิวจ้ะ
ว่าแล้วเพิ่นกินข้าวแต่เช้าเพิ่นเคยกินแต่เช้าเนาะ
มาจู้มาคือกัน
บางเทื่อนะกินแล้วดิ
ทำกินข้าวมา
เอาโดดยังหากะยังบ่จืดอยู่
แต่ข่อยโยมหน้า อันนี้ยังคู่ทางโกงอะห้องเก่าเลย
แต่มันก็เคยได้
ว่าจะช่วยกีตาเนี่ย
แต่มันก็เคยได้มันก็เคยกินนะ
นี่แหละนะตอนนั้นเฮามาแต่กรุงเทพใหม่สินะ
ครบเขียวครบข้างอันนี้ ตายเต้นอันนี้ บ่เต้น เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ตู้ย่างเมื่อที่หันแน่ตู้
อ๋อ ยังว่าอยู่ปีที่แล้วก็ย่างเมื่อปีนี้ยังย่างเมื่ออยู่อ่ะ ข้อยคิดอยู่ได้ว่านี่ข้อยคิดว่า เราสิย่างเมื่ออีกอยู่บ่ปีนี้วะ ตื่นมาตอนเช้าย่างเมื่อเลย โอ้ยชาติมาตู้ย่านแต่บ่ได้เมื่อ
มันพากันมาแต่จักโมง
บ่ฮู้แล้วข้อยได้ยินเสียงนั่น6 โมงข้อยก็ตื่นมาเปิดประตู เปิดประตูออกมาบัดเห็นแต่อีแม่เขาว่าเอ้าฉันไม่ตู้เด้เมื่อไร ข้อยว่าโอ้โหชาติเพิ่น เขาก็ยังว่าอัน
มันแข็งนะลูก
ผัดแม่ผัดหันอ่ะผัดลูก <laughs> ผัดลูกก็อัดรู้ได้ขี่รถบ่เมื่อ อาตั้งไข่เด้ออาตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วมาให้กินจิ อาตั้งไข่เด้อ
ตั้งใครตั้งใคร
อาตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็มาให้กินจิ ตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็มาให้กินจิ
ให้ไม่จอยให้แห่นบักซีรีบ่
หน้าบูด
คือแนมสายตาเนี่ยนี่
หน้าบูดแท้นี่โอ้โห ไผสิบ่ให้กินเนาะหลานข่อย โอ้แม่จอยเนาะแม่จอยบ่ให้กินบักชลีเอ็มแน่
อันนั้นนะแนมนะ
เอ็มแน่
มันแข็งนะลูก
กินบ่ซะน้อง
มันสิยึงท้อง
ให้นะ
เดี๋ยวสิตดให้แม่จอยดม ปุดปุด
กินได้บ่ โอ้ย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 
แนมมือเห็ด
อาชออาชอเป็นได้นี่นะ
แนมสายตาแบบนี้พูดไว้หน่อยกระบิ สิชบเพนล่างขึ้นแล้วแหละ
เฮ็ดแบบ ชึ่งๆอ่ะดิ เอ๊ะตึงตะตึงตึงตึงตะปลาลุงบุเห็นบ่เอ๊ะ
ถามว่าท้องอาท้องสิไปใช้นี่จ้ะอาท้องก็แต่งตัวงามแท้จ้ะ
ไม่ได้ไปซ้ายนะนาง ไม่ได้ไปซ้าย มาหาลานนี่แหละจ้าตั้งไข่เด้อ
ไปเอาไปไปเอาไปลูกไป
อะตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็
ไปเอาไป คนตายาวเปียกเบิดบ่งามแล้วบัดนี้ คนตาก็บ่งอนแล้วบัดนี้กระปิดกระปอยแล้วบัดนี้
มันเป็นกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยแล้วบัดนี้ มันเป็นกระปิดกระปอยแล้วบัดนี้นะเออ ไอ้ลูกแม่จอยอะตึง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 ยิ้มตีไปสิหายเว้ย ว้าย
ยิ้มนะ ยิ้มนะ
เอ้า
จังหน่อยเพราะว่าหาเจ้าของแล้วเห็นไหมนะ
วัดหัวเจ้าของวัดชีให้ไอ้ผู้ใดสิให้บัดนี้ ตัวเองวัดหัวเจ้าของว่ะเฮ้ยเพิ่นยืดห้างไงได้เดี๋ยวนี้โตเพิ่นก็เริ่มแบบ เชียน ยองยองขึ้นแล้ว
ยองยองยองหน้าสีดำเดียวเดียวเดียวแล้ววะ
โอ้
เบิ่ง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 
โอเคโอเคโอเค
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเบรกงาม
บ่ต้องยิ้มบ่ต้องยิ้มหน้างามแล้วโอ้บ่ต้องยิ้มบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อปะลุงเด้อตุ๊กตุ๊กตุ๊กอ่า อ่า
เจ้าเฮ็ดลงมาสิแม่นบ่นี่บ่
อะจู
เจ้าเฮ็ดสิแม่นบ่
เสียแม่นแล้วบ่ สิ ว่า เสียแม่นแล้วบ่ ปากห้อยออกมาเสียแม่นแล้วบ่
ปากห้อยแม่นแล้วบ่
สิบ่ เฮ้ย งามบ่ ว่าซั่นน่ะบ่
นี่บ่ 6 เดือน
เอ้ย แม่ตู้ว่า เอ้ย จะแม่นคือแม่ตู้เพิ่นน่ะ คิ้วน้อยๆ ก็คือกันน่ะ หน้ากับเฮ็ดแก้มเปาะคือกันว่ะ โอ้ย ไผสิอยากคือเพิ่นน่ะ อื้อ งามโพด งามโพด ตาก็บ่มีชั้น เบะก็เบะ เฮ็ดปากดูคุ้งหูดังเลย เฮ้ย
หายใจก็บ่ได้ดิ
หายใจก็บ่ได้ <laughs> อยากหัวนำเว้ย อยากหัวนำเว้ย
อยากหัวแล้วก็อยากไห้
อยากหัวก็หัวแล้วกว่า หายผู้ใดเด้ หายผู้ใดเด้ อยากหัวก็หัวกว่า หลานนี่นะ อะจึงงงอะจึง อยากหัวก็หัวกว่า เฮ้ย เฮ้ย อะจุย หาเรื่องให้ไรอันนี้ โอ้ ตุ๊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  โอ้ ชอบจะขึ้นนะ ชอบจะขึ้นนะ โอ้ มันสิตันหูดังเลยล่ะนี่ อะตุ๊ตุ๊ตุ๊ สิตันหูดังเลยล่ะนี่ เฮ้ย
ว่า 6 เดือนเฮ็ดหน้างอนี่ไหลนะ 6 เดือนนะ
เฮ็ดหยังได้ เฮ็ดหน้างอนี่ จับกันยังบัดนี้ อุ๊ย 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 โอ้โห ดู
ได้บ่
ไผสิไห้นาน ตัวไห้ใส่กัน สบายดีเด้อป้าลุง คนขี้ไห้ได้อันนี้ อะจึ๊ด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  เฮ้ย เออ เอ้า เอ้า เป็นหนึ่งเด้อดังๆ บัดนี้เด้อดังๆ เด้อดังๆ บัดนี้ โอ้ยจุ๊
ได้โทรศัพท์บ่ลูกบ่